สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับคลิปนี้จะมาบอกท่านผู้ชมว่าการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีนะครับ แต่มีท่านผู้ชมไปดูคลิปเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ที่เห็นที่เห็นใน YouTube นั้นเป็นคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ วิธีดูว่าเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ แนะนำให้พี่น้องเราเนี่ยดูใต้ชื่อคลิปด้วยนะครับ ใต้ชื่อคลิปเนี่ย เวลาเราดูคลิปเนี่ยมันจะมีหน้าปกคลิปเขาพิมพ์หน้าปกคลิปว่าอะไรเป็นรูปนะครับส่วนใต้หน้าปกคลิปนั้นจะมีชื่อคลิปว่าชื่อคลิปว่าชื่ออะไร และดูที่ใต้ชื่อคลิปไปอีกมันจะมีจำนวนครั้งที่มีคนดูมาแล้วและต่อด้วย ระยะเวลาที่คลิปนั้นอยู่ใน YouTube มานานเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าเป็นคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วเขาก็บอกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาทำนองนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปใหม่เลยซึ่งซึ่งเพิ่งขึ้นวันนี้ สมมุติว่าเพิ่งขึ้นคลิปทาง YouTube วันนี้ช่วงเช้าผ่านมา สามสี่ ชั่วโมงเรามาดู ถ้าเราไปดูตรงนั้นมันก็จะบอกว่าผ่านมาแล้วสองชั่วโมงผ่านมาแล้วสามชั่วโมงทำนองนี้ก็แสดงว่าเป็นคลิปใหม่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าเห็นคลิปเกี่ยวกับการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทซึ่งเมื่อปีที่แล้วเขาโอนเข้าบัญชีเดือนนี้แหละครับเดือนกรกฎาคมแต่มันปีหกสามนะครับ ทีนี้คลิปเก่ามันลอยมาให้เห็นเป็นประจำเพราะว่า ถึงรอบ ถึงรอบเดือนที่เขาขึ้นคลิปของปีเก่าเนี่ยพอเดือนนี้ของปีเก่ามันจะลอยมาให้คนเห็นอีกมันเป็นระบบธรรมชาติของคลิปนะครับเพราะว่าคลิปทุกคลิปเมื่อเขาขึ้นไปทางระบบ YouTube แล้วมันจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปนะครับส่วนคนถ้าหลงไปกดดูคลิปเก่าก็จะเสียอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าคลิปไหนเก่าคลิปไหนใหม่ก็ต้องดูใต้ชื่อคลิป มันจะมีจำนวนครั้งคนที่ดูมาแล้วแล้วก็ต่อจากจำนวนครั้งนั้นจะบอกว่าคลิปนั้นนานเท่าไหร่แล้วถ้าคลิปนั้นบอกว่าห้าปีผ่านมาแล้วก็อย่าไปดูมันเก่ามาแล้ว ถ้าคลิปนั้นบอกว่าสามเดือนผ่านมาแล้วหนึ่งปีผ่านมาแล้วมันเก่าถ้าคลิปใหม่ๆก็จะบอกว่าหนึ่งวันผ่านมาแล้วหรือถ้ายังไม่ถึงวันก็หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมานั่นแสดงว่าเป็นคลิปใหม่เราก็จะรู้วิธีดูคลิปใหม่เก่าคลิปมันลอยอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปถ้าเขาขึ้นไปใน YouTube แล้วนะครับ เอาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าปีหกสี่ไม่มีเงินเยียวยานะครับที่เราเห็นมันเป็นปีที่แล้วปีที่แล้วเขาจ่ายเดือนนี้แหละครับ เดือนกรกฎาคมนี่แหละ เยียวยาได้คนละ สามพัน ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กนะซึ่งปีนี้ไม่มี นะไม่มีเหมือนปีที่แล้วแจ้งให้ทราบถ้าใครเห็นนั่นคือคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับสวัสดีครับ